มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับสำหรับนักแสดงสาวน้องใยไหมชินารดีคุณผู้ชมนะครับเผยถึงละครเรื่อง
ค่ะ อื ม ค่ะ
เรือนการเวก
อื
เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ยากแล้วก็ท้าทายความสามารถมากๆคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าในเรื่องเนี่ยต้องประกบกับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างคุณแป้งแล้วก็คุณภูริด้วยเป็นยังไงคุณผู้ชมไปฟังน้องสัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยครับ
ม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับเรือนการเวกเหรอคะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายแล้วกัน แต่ว่าใน part ของครอบครัวก็คือ พี่แป้งกับพี่ภูริค่อนข้างเป็นอะไรที่ เผ็ดมัน
อืม
สะใจมากค่ะ แล้วก็ใช้ energy ค่อนข้างเยอะเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า งอนแง่ไม่งอนนะเนาะและ energy เต็มทั้งคู่ แล้วเราเป็นคนกลางก็ต้องคอยแบบหยุดหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งใช้ energy เยอะให้มันมากกว่าเขาเขาจะได้หยุดได้อะไรอย่างเงี้ยสนุกดีค่ะ ตัวละครพิมเนตหรือว่าที่หมายเล่นอ่ะมัน จริงๆเขาไม่ได้เป็นคนดราม่าขนาดนั้นแต่ว่าด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาต้องรับมือคนเดียวและต้อง manage ด้วยตัวเองคนเดียวไม่มีใครคอยช่วยอ่ะ ถ้าดูจริงๆเขาเป็นแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ต้องมาคอยแบบจัดการทุกอย่างเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ถือว่าหนักหนาสาหัสนะใหม่เองอ่านบทแต่ละตอนหรือว่า เล่นแต่ละคิวอ่ะก็รู้สึกแบบสงสารตัวละครพิเนตอยู่เหมือนกันที่
อืม
เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งต้องมาแบกเรื่องราวมากมายขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเมื่อกี้พี่เขาแบบว่าเป็นแบบว่าเนี่ยอาวุโสสุดละเพราะว่าประสบการณ์เยอะสุด <laughs> เออ
แรงมาก แต่ก็จริงเหรอเยอะสุดจริงๆเหรอ
เออประสบการณ์เยอะไง
16 15 16ปีประมาณนี้
อ่าก็เยอะนะ
จริงเหรอเยอะเหรอโอเคเยอะก็ได้
เออ
<laughs> ไม่ปีแรกๆเรายังไม่ได้เล่นละครนะคะแบบตอนเด็กๆเหมือนก็เป็นโฆษณาก่อนใช่
โฆษณาอะไรอย่างงี้
แอบรู้สึกเขินนิดหน่อยเวลาแบบมีพี่ๆเรียกว่าผู้อาวุโสเพราะว่า จริงๆการแสดงของเรามันก็ไม่ได้แบบว่าดีหมายถึงว่า ไม่ได้แบบสามารถเทียบเท่ากับพี่ๆรุ่นโตได้อะไรอย่างเงี้ยคือพี่ๆเขาสุดยอดกันมากๆแต่ว่าใหม่ก็พยายามที่จะพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะคะเวลาถ่ายคือหมายถึงว่าโอเคต่อให้เราเล่นมานานแล้วก็จริง แต่มันก็มีบาง skill ที่เราอาจจะยังทำได้ไม่ดีนะ เราทำ skill A ดี แต่ skill B เราอาจจะไม่ดีก็ได้ ก็ไปพัฒนากับทางการเรียนการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า อ๋อ สมัยนี้มันมีเทคนิคนี้เพิ่มขึ้นมาใหม่นะ หรือว่าคุณครูคนนี้เขามีแบบเทคนิคแบบนี้ที่เราสามารถ เจออะไรบางอย่างได้มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนทางจริงๆทางช่องวันเขาก็จะมีให้แบบให้เราได้เรียนด้วย
อืม
เป็นแบบเป็น week ๆไปอะไรอย่างเงี้ย เป็นคอร์สไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีได้เรียนอยู่บ้าง ก็สนุกดีค่ะ ได้เจอเพื่อนๆ แล้วก็ได้เจอครู ไม่มีค่ะ แต่ว่าจะมี feel เหมือนแบบกองนัดเช้าแล้วมีแอบขี้เกียจตื่นนิดนึง มันง่วงกองมันเลิกดึกไงเลิก4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายพอเรามากองแล้วก็เหมือนคิดซะว่าได้มาเจอเพื่อนๆได้มาเจอพี่ๆทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดอีกแบบคณะที่ใหม่เรียนอยู่ตอนนี้มันก็เกี่ยวกับการแสดงด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเรียนละครเวทีไงคะมันก็เลยเหมือนแบบเรานอกจากจะได้เรียนศาสตร์หน้ากล้องแล้วอะเรายังได้ไปเรียนอีกศาสตร์หนึ่งที่เป็นศาสตร์ละครเวทีอีกอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบยิ่งสนุกเพิ่มความสนุกมากขึ้นไปอีก
อุ๊ยน้องใยไหมนี่เป็นนักแสดงที่เก่งนะเพราะว่าเขาเล่นมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กๆเราเลยเห็นนะคะก็มีแบบว่า
อืม ครับ
เล่นภาพยนตร์ด้วยรวมถึงนะคะเขาแบบว่าเป็น ร้องเต้นด้วยนะ
อืมอืมอืม
อยู่แบบว่าถ้าเกิดจำไม่ผิด GMM ไหม
อ่า
ถ้ารู้สึกนะคะ แล้วตอนนี้ก็แบบว่า
อยู่ช่องวัน
มาเล่นละครด้วยทางช่องวันนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยเรือนการเวก